แขกรับเชิญที่เข้ากับชื่อเข้ากับรายการมากนะตอนนี้
นี่จะบอกว่านี่คือครั้งแรกในชีวิตพี่เลยนะที่พี่เจอทัวร์
พี่อั๋น แล้วไม่ใช่ธรรมดาเรียกว่าโครมใหญ่ตุ้ม
เขาส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าแบบมาในช่วงที่บังเอิญว่ามันไม่มีข่าวอื่น จริง ๆ ในฐานะที่เป็นคนทำข่าวมันเป็นช่วงที่เราหาข่าวไม่ได้
ค่ะ
รายการข่าวคือแบบเราจะทำข่าวใหญ่อะไรมันไม่มีแล้วอยู่ดีก็มีข่าวพี่โผล่ขึ้นมา trending อันดับหนึ่งของประเทศ3วันติดนะ
แล้วในฐานะที่พี่สัมภาษณ์คนที่โดนทัวร์ลงมาตลอดและณตอนนี้พี่เป็นคนที่โดนเองแล้วใครสัมภาษณ์พี่บ้างยังคะเรื่องเนี้ย
ก็มีนะฮะแต่ว่าน้อยมากหนึ่งคือพี่อั๋นก็พยายามคิดว่าเงียบๆน่าจะดีกว่า
ค่ะ
แต่ก็ตอบบ้างอ่ะพอเขารู้สึกว่าบางเรื่องเราควรให้ข้อเท็จจริงบ้างอ่ะแต่ก็ให้เราก็เหมือนก็ไม่ค่อย ขอโทษนะเดี๋ยวพูดแบบนี้ก็จะหาว่าอีกอ่ะคือพอพูดแล้วเหมือนก็ไม่เขาไม่ได้ตั้งใจจะฟังสิ่งที่เราอธิบายเข้าใจไหม
ค่ะ
เขาตั้งใจว่าเขาจะ พี่ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น <laughs> พี่จนถึงนี้อันยังงงอยู่เลยอะฮะแล้วก็กลายเป็นว่าทำไมไม่ขอโทษเนี่ยพี่อั๋นเห็นแต่คำนี้ทำไมไม่ขอโทษทำไมไม่ขอโทษพูดยากนั่นเหรอขอโทษขอโทษพูดเป็นตั้งแต่3
ค่ะ
ขวบอันนี้พูดอย่างนี้จะหาว่ากวนอีกแต่คือมันไม่ได้พูดยากแต่ให้พี่ขอโทษอะไรอ่ะพี่ขอโทษก็ได้แต่ให้พี่ขอโทษอะไรสำคัญกว่าคือขอโทษอะไรเขาบอกว่า เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงคือมันเป็นอีเวนต์แห่งอีเวนต์หนึ่งนะครับแล้วก็มีน้องแดนเนี่ยก็เป็น
ค่ะ
น้องแดนก็อยู่ใน
คัลแลน
เขาเป็นแอมบา
กับ
เขาเป็นคัลแลน
พี่จองกับพี่กระแล่น
ใช
ด้วยการ
ประมาณนี้แหละ
่
คัลแลน
นะครับ
ก็คือวันนั้นเขาใส่ชุดสีม่วงไป
ถูกต้องนะครับแล้วเขานั่งอยู่หัวมุมสุดเลย
ค่ะ
พี่อั๋นก็ขึ้นไปเนี่ยดูมือพี่อั๋นผายมือไปในมือที่ถือสคริปต์เพื่อบอกว่าอ้าวใครบ้างประมาณนี้นะพี่ไม่ได้พูดตัวเลขไป
ค่ะ
คำพูดด้วยเป๊ะใครบ้างที่มาเชียร์หรือมาเจอผู้ชายที่นั่งอยู่หัวมุมคนนี้
ก็ดูส่งให้นะ
หน้าสุดคนนี้ทูกก็ส่งไงแล้วบอกว่านั่งอยู่หน้าสุดตรงนี้ ดูสิ แต่งตัวเนี่ยไม่อ่านลายกลุ่มเลยนะพูดได้เสียงประมาณนี้นะแต่งตัวนี้ไม่อ่านลายกลุ่มเลยนะวันนี้ค่อยสีเขียวแต่ไม่เป็นไรหรอกจ้าวันนี้ยังไงก็ให้อภัยเพราะว่าวันนี้เขาอะเป็นเซเลบหรืออินฟลูเอนเซอร์สักอย่างเนี่ยเพราะพี่ไม่เรียกพี่ใช้คำว่าอะไรตัว top ของประเทศเลยนะ
ค่ะ
That's it แค่นี้เองนะ
คนนี้เขากำลังดังมาก
แค่นี้
หนูเข้าไปฟังพี่อั๋นพูด
ทั้งหมดที่ทัวร์ลงมา3วันเต็มเนี่ยแค่นี้
พี่อั๋นเขาบอกว่าพี่อั๋นไม่เอ่ยชื่อน้อง
หนึ่งคือ ทำไมไม่เอ่ยชื่อน้องทำไมเรียกผู้ชายคนนี้สองคือทำไมไปแซวเขาว่าไม่อ่านไลน์กรุ๊ปอย่างแรกคุณต้องรู้ก่อนว่าไม่มีไลน์กรุ๊ป นั่นหมายความว่า this is a joke เข้าใจป่ะนะฮะซึ่งในงานคนก็หัวเราะนะครับแล้วก็อันที่สองคือมีดาราและศิลปินนั่งอยู่อีก30คนที่พี่อั๋นไม่ทัก
ค่ะ ไม่ได้เอื้อนเอ่ยเลยอินฟูด้วย
เข้าใจไหม อ้าวแล้วที่เหลือพี่ไม่ทัก
เห็นมีนัทนิสามณีนั่งอยู่ข้างหลังน้องด้วย
ทำ ไมไม่ดราม่าว่าพี่ไม่สวัสดีอีก30คนเข้าใจป่ะแล้วหลังจากนั้นอีก5นาที ประมาณนะ5 นาทีอ่ะ พี่ก็เชิญเขาขึ้นเวทีไง
อืม
ก็เอ่ยทั้งชื่อทั้งนามสกุลแล้วก็บอกด้วยว่ามาจากแบรนด์อะไรพูดครบหมดเลยเอาแต่คุณไม่ตัดตรงนั้นมาผมก็เลยงงว่าเอาแล้วจะให้พี่ขอโทษอะไรแต่ถ้าหากว่าบังเอิญถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่ของคุณพี่ขอโทษเพื่อความสบายใจก็ได้แต่คุณควรไปดูเข้าใจป่ะว่าพี่อั๋นได้พูดครบทั้งหมดแล้วหลังจากนั้นเพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าไม่เอ่ยชื่อหลังจากนั้นเอ่ยชื่อนะแต่เขาไม่ตัดตรงนั้นมาให้คุณดูเข้าใจว่า
ค่ะ ค่ะ พี่อั๋น
พี่อั๋นว่ามันคือการ จับซ้ายชนขวา
เวลาเครียดอย่างนี้คอลลาเจนเราลดไหมเนี่ย
อ้าวมันเป็นไปได้จ้ะ
<laughs>
ความเครียดทำให้ภูมิตก
ค่ะจริง
แต่ก็อยากจะบอกว่าอ่ะไอ้เรื่องนั้นก็ว่ากันไปจริงๆในมุมหนึ่งก็คือขอบคุณที่สนใจแล้วก็ขอบคุณที่มีคนอีกด้านหนึ่งก็มาให้กำลังใจกันเหมือนกันแต่ว่าโดยส่วนตัวก็ คงจะไม่บอกว่ามันไม่มีราคาหรือไม่มีความหมายถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่ของใครพี่ก็ให้ความหมาย
แต่ว่า
แล้วก็ให้ราคาแต่ว่าโดยตัวพี่อั๋นเองอ่ะ
ค่ะ
เราก็เดินหน้าต่อไปโดยเฉพาะนะพี่อยู่บ้านนี่คืออยู่กับครอบครัวกันเยอะแยะมากมายเต็มหมด
แล้วเห็นว่าจะพาคุณแม่ไปเที่ยวนี่ไงเมืองนอกนี่ไง
ถูกต้อง อีกประมาณสักแค่ไม่ถึงครึ่งเดือนแล้วพี่อั๋นก็จะไปพาคุณแม่ไปเที่ยวไปต่าง
อ่ะ
ค่ะ
ประเทศครั้งนี้ไปเกือบเดือนนะ
นะอ่ะก็
เห็นไหมน่าสนุกแล้วคุณ
ไปกับคุณแม่ ครับ
จริงๆจริงๆ
แม่จะเดินสนุกไหมเนี่ยพี่อั๋น
จริงๆน้องแดนน่ะน้องแดนก็คงไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่าน้องแดนเขาเป็นคนที่แบบว่า จิตใจดีอยู่แล้วเข้าใจ่ไหมแบบ
ใช ใช่
แดนคัลเลอร์จอนอย่างเงี้ยไม่หมายถึงว่า
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับน้องแดนเลย ครับ
จะ น้องแดนจอนคัลแลนเนี่ยเขาเป็นคนแบบจิตใจดีอย่างเขาเอาเงินมาทำบุญ3
ครับ
ล้านเนี่ยเราก็ต้องเห็นตรงจุดนั้นแต่ก็คิดว่าน้องแดนอ่ะเขาไม่ได้โกรธ
ใช่ถูกต้อง ครับ
ใช่
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง